ที่หนึ่งสามห้าอุบลราชธานี
ตอนนี้ผมมาจองตั๋ว
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่เจ็ดขอบคุณค่ะ
<coughs> รถไฟให้ลูกนะครับไป ไม่ลูกหรอกพวกเราพวกเรานั่นแหละ
Attention please, the arriving train is the rapid train number one three five from กรุงเทพอภิวัฒน์ to อุบลราชธานี
จะไปอยุธยา สถานีเชียงราก อยู่ห่างจากธรรมศาสตร์สองกิโลครึ่ง จะซื้อตั๋วไปอยุธยารอบสิบโมงกว่าครับ
โมงสี่เก้า
ใช่ครับ
รถธรรมดา
ไปอยุธยาครับที่มาเมื่อเช้าอ่ะ
ไหนนะ
อยุธยา
คนละเจ็ดเหรอ
สี่คน
มีเด็กด้วย
เจ็ดนาทีสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ยี่สิบแปด
พอรามเจ็ด
เอ่อชาญชาลาเจ็ดใช่ไหมครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่
เอาถึงสิบโมง
สิบเอ็ดโมง
อ่าเราจะมารับลูกก่อน
โมงสี่เก้า
ใช่ใช่ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไป ลงขบวนเลย
มันจะ
เราอยู่ใกล้ไงมาสองกิโล
ขอบคุณ
อ่าได้ครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องข้ามสะพานลอยข้ามนี่เลย เพราะแต่ก่อนพ่อมาก็จอดฝั่งนู้น
เราสั่ง
เราอยากลองเดินทางแบบรถไฟดูบ้างว่าเป็นยังไงครับเพื่อประสบการณ์ในการเดินทางครั้งต่อไป อ่าวันนี้เราไปไหนกันครับ
ไปรถไฟค่ะ <laughs> ไปไหว้พระ
ไปไหน ที่ไหน
อืม
อ่ามานี่ด้วย ไปที่ไหน โอ
ถามใคร
้
ถามใคร
ถามอ่ะไปไปไหนวันนี้
อยุธยา
เออไปด้วยเราไปด้วยรถ
รถไฟ
รถไฟ อยู่ใกล้ๆกันเราที่เราใช่ไหมชื่อสถานีรถไฟอะไร
อืม ไม่รู้
เชียงราก ทีเนี้ย อันเนี้ยเขาจองล่วงหน้าไม่ได้นะ เขาจองล่วงหน้าไม่ได้ต้องมาซื้อก่อน สักครึ่งชั่วโมงเขาถึงจะขายให้แล้วก็เป็นตั๋วรถไฟที่ไม่มีที่นั่ง ขึ้นว่างแล้วก็เลือกที่นั่งเองได้เลยตรงไหนก็ได้ แต่พอไปถึง พอไปถึงสถานีรถไฟอยุธยาก็ต้องจองขากลับมาเลยว่ากี่โมงเราจะได้รู้ว่าเราจะได้กลับกี่โมง เราจะใช้เวลาไปไหว้พระ นานเท่าไหร่ อ่ะเท่าไหร่ใบเท่าไหร่ ค่าไปใบเท่าไหร่อ่ะให้ทาย
ไปยี่สิบ
วันละยี่สิบเนื้อล่ะ
ต่ำกว่า
อันเท่าไหร่
อืม
ค่าตั๋วรถไฟไปอยุธยาจากเชียงรากเท่าไหร่
แปด
ฮะ
แปด
แปดอะไร แปดสิบ ไม่ต่อต่อคนนะต่อคน
แปดบาท ต่อคน
ต่อหัวต่อหัวใช่เราจะได้รู้ไง
อืม
ต่อหัว เฮ้ย
สี่
ต่อหัวเท่าไหร่
สี่สิบบาท
ต่อหัวเท่าไหร่นะเท่าไหร่ทีเดียวทีเดียวอีกคำเดียว
ห้าสิบบาท
คนละห้าสิบเนิร์ด
อืม
ตอบเลยลูกมั่นใจไม่ต้องมายึกยักเออเดาเอาห้าม
เดาเอา
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกเร็ว
ห้าสิบ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่ามันก็สี่สิบ
ต่ำกว่า
อืม
สิบห้า
สามสิบ
ห้านะสามสิบนะ คนละเจ็ดบาท
ฮะ บ้าหรือเปล่า
<laughs> คนละเจ็ดบาทเนี่ย
หนังมันถูก
เพราะว่าเราไปกันไม่กี่สถานีไงแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า มันจะกี่สถานีถึงไม่รู้ก็มานับเอาแล้วกันนะพอเชียงรากกว่าจะไปถึงอยุธยากี่กี่สถานีนับนับด้วยนะ
ไม่ให้นับเลย
แล้วบอกด้วยนะ โอเค
โลกท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้
มายืนมายืน ตู้ไหนว่างก็นั่งนะครับ ไปขึ้นเลยลูกขึ้นเดินขึ้น ขึ้นไปเถอะ มันจะมีไหมว่างสี่อันอ่ะ
นี้เป็นตัวให้กับ
เออ มันจะเต็มนะนึกว่า ลองหา
กันได้ทานนะรถไม่มีเสบียงค่ะ
มีไหม
ผัดกะเพรานะคะ
มีไหม ตายแล้ว นั่งอะไรก็ได้ลูกใกล้ๆอ่ะ
ไข่ดาวค่ะ
แน่นอนครับราคานี้เราต้องเดินหาที่นั่งตรงไหนว่างก็นั่งได้เลย นั่งสองคนก็ได้เธอแล้วก็มายืนมันน่าจะเต็มป่ะ
เออไม่งั้นหนูเจอที่ว่างหนูนั่งเลย
เออจะได้ไม่เหนื่อย สรุปแล้วเราก็หาที่นั่งกันจนได้ครับไม่ยาก
โอ้ย
นี่ก็ได้ลูก นี่ก็ได้ นั่งด้วยได้ไหมครับ ขอเด็กนั่งหน่อย
ให้เด็กนั่งด้วย
ขอบคุณครับ
เออแม่อยู่ใกล้ๆ
เจ็ดบาทได้อยู่มั้ง
เปิดประสบการณ์ใหม่ การนั่งรถไฟครั้งแรก ห้องน้ำในรถไฟถือว่าสะอาดเลยทีเดียว
สีม่วงหมดทั้งตัวเลย
และยังมีอาหารเดินมาขายตลอดทั้งเส้นทาง เรานั่งกันมาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็มาถึงสถานีอยุธยา เป้าหมายของเราคือนั่งรถไฟมาทำบุญไหว้พระ
ซุปหวานเจี๊ยบ รถพวกนี้ก็เยอะมากนะครับ รับเข้าวัดนะครับ โอเค วัดธรรมนิยม
ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดใหญ่และมีชื่อเสียง ขอให้เราได้ทำบุญ ด้วยจิตใจที่สงบ ก่อนทำบุญเราต้องหาอะไรรองท้องก่อน เพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยงพอดี
นายกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีผักเลยอ่ะ
ร้านอาหารตามสั่งหลังวัด ทับนิยม มีก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ แล้วก็บรรยากาศริมแม่น้ำ
เรือเขาลากอะไรกันไม่รู้ เรือลำเดียวลากได้หมดเลย
บรรยากาศดีริมแม่น้ำเจ้าพระยา แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำบุญมานานแล้วครับ ก็เลย ถวายสังฆทานทีเดียวเลยครับ
สังฆสังฆการ รัต ต่อการและนานเธอ เอออีกอีก อีกอีกอีกต่อไปเห็นไหมล่วงยัง เบอร์อะไร
เลขห้า
เบอร์ห้ารู้สึกไงบ้างครับดีขึ้นไหม
ไม่รู้
ราคากลับไปเชียงรากครับ มีรอบไหนบ้างครับ
เชียงรากไปหมดแล้วพี่มีทีก็สี่โมงเย็นเลย
เหรอ ฮะ
ตอนนี้ไม่มีรถค่ะไปเชียงราก
แล้ว อ๋อไม่มีเลยใช่ป่ะ
ไปเชียงรากนะ
อ่าเชียงราก
อ่าเชียงรากไม่มีแล้วค่ะสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นเลยใช่ป่ะ
รอบต่อไป
แล้วตอนนี้เราจะกลับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมีรอบสี่โมงเย็น
แล้วตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้อืมประมาณบ่ายบ่าย
อ๋อเราต้องไปหาอะไรทำจนกว่าพอรถไฟมาสี่โมงเย็นนะเราต้องมาถึงประมาณสักบ่ายสามครึ่งเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่ง
จะ
ก็เลยว่าจะไปเดินตลาดนู่น ไป ตากแดดไปลุย
จริงๆเราเดินข้ามไปแล้วครับ แต่ว่าในตลาดฝั่งนู้นไม่มีอะไร ก็เลยเดินกลับมาไหว้พระ อีกวัดหนึ่ง
ดูเลยครับมันเป็นยังไง
พ่อเอากล้องหันไปทางนั้นเดี๋ยวเด็กๆก็จะไป
นี่
แล้วก็มานั่งพัก ดื่มกาแฟรอเวลา
เอาชุดหนึ่ง
เอาหนึ่งชุดเพิ่มแป้ง
มีมีแป้งเพิ่มมารูปหรอ
แบบ
เอาชุดหนึ่งแล้วก็แพ็คเอาแป้งต่างหากเพิ่มอีกอันหนึ่ง ได้ปะ คิดยังไง
แป้งถูกแล้วเท่าไหร่นะ
แยกอ่ะ อ๋อก็เป็นหกสิบใช่ไหม
หกสิบแม่ให้มา
ถุงเดียวถุงเพิ่มถุงนึงอ่ะ ชุดหนึ่งมันสี่สิบใช่ป่ะแล้วก็เพิ่มแป้งถุงหนึ่ง
หกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาท
ให้พ่อขึ้นไปก่อนดิ
โอ้ ขากลับสุดยอดครับคนเพียบเลยครับ ต้องวางแผนใหม่แล้วงวดหน้าก็คือออกแต่เช้าแล้วก็กลับเที่ยง มันจะดีกว่า
จะดอจะแป้ง
หรือไม่ก็
เราไม่รู้ขากลับไงเรารู้เฉพาะขาขาไปอะ
ขากลับคนแน่นกว่า ยืนตลอดสาย
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
เรียบร้อย เต็ม
แต่ก็ยังมีที่นั่งให้สำหรับเด็ก คนเยอะอย่างนี้ต้องมีพนักงานตรวจสอบบัตรรถไฟ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ก็ดูคลิปหน้าว่าเราจะไปไหน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ